Espinaca. Mmm.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ อ้ำจะมาทำชาไทยนะคะ พรุ่งนี้ที่โรงเรียนเขาจะกินเลี้ยงเอ่อก่อนวันคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวจะหยุดยาวนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะทำเอ่อชาไทย แล้วก็อาจจะเป็นเอ่อวุ้นกะทินะคะ แต่วุ้นกะทิจะทำพรุ่งนี้เช้า แต่คืนนี้ก็คือทำชาไทยทิ้งไว้ก่อนนะคะ อุปกรณ์อันเนี้ยชาไทยอ้ำไปได้เอ่อของพันท้ายมานะคะ ยังไม่เคยใช้ไม่รู้ว่าอร่อยไหมนะ แล้วก็อันนี้มีอันเก่าเหลืออยู่ แต่ก็ผสมกันนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นนมข้นจืดนมข้นหวานนะคะ อันนี้ Coffee-mate น้ำตาลนะคะ อันนี้ก็ผงชาต้มน้ำไว้ละ เสียงอาจจะยังแบบไม่ค่อยสบายนะคะ อันนี้ต้มน้ำชาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะใส่น้ำตาลกับ Coffee-mate ลงไปนะคะ นมข้นหวานสองกระป๋องนะคะ น้ำตาลอ้ำใส่แค่สองร้อยกรัมนะคะ จะไม่หวานมากค่ะ น้ำสี่ลิตรค่ะ ผง Coffee-mate สองร้อยกรัม แล้วก็นมข้นจืดหนึ่งกระป๋องนะคะ ส่วนชาก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ นมข้นจืดคาร์เนชั่นนะคะหนึ่งกระป๋อง ใส่เข้าไปเลย สีชามาแล้วนะคะ ชาอ้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวจะปิดฝาทิ้งไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาใส่ขวดกันค่ะ อ้ำซื้อขวด ใส่ชา เอาไปให้เพื่อนๆที่คลาสเรียนภาษาของอ้ำนะคะ เดี๋ยวจะขอลองชิมนิดนึง อืมไม่หวานมาก เดี๋ยวนี้ Not too sweet นะ มีคนชิมให้แล้วนะคะ บอกไม่หวานมาก ชาไทยที่อ้ำทำเมื่อคืนนะคะ อันนี้กรอกใส่ขวดเรียบร้อยค่ะ ได้สิบสองขวดนะคะ เดี๋ยวจะไปเอา เดี๋ยวจะเอาไปแจก ครูแล้วก็เพื่อนๆที่คลาสเรียนนะคะ วันนี้ เดี๋ยวอ้ำก็จะทำวุ้นกะทิต่อเลยค่ะ อันนี้คือวุ้นนะคะ อ้ำจะทำวุ้นกะทิกับวุ้นเอ่อมะม่วงนะคะ กลิ่นมะม่วง ก็คือทำเป็นชั้นนะคะ กะทิก่อนแล้วก็มะม่วงแล้วก็กะทิอีกชั้นแล้วก็มะม่วงอีกชั้นหนึ่งนะคะ
I hope you had a good time. I had a very good time. I hope to see you soon. June fifteenth, twenty eighteen.
Está sellado.
Voy a estar porque ella no podía prepararlo.
Sí. No, yo sí lo podía preparar, pero tú dijiste que no te lo comías y yo lo preparé.
No, dije yo eso.
ชีสเค้ก ชาไทยนะคะ อันนี้วุ้น
¿Qué crees?
ก็มีไก่ ในห่อนี้
Tú ponle, ya te dije que venga, venga.
No sé cómo se sirve o, le, o qué.
No, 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 no preparamos.
No.
Este es el aderezo de esto. Ay, ay, ay. Ay, no es, no es, no es el perro. No me di cuenta, me pusieron bien poquito. Mira, acá está hecho. Yo voy a llevar un puente para
Tu niña es, es como un jugo.
No, yo sé, pero no me pasa. Es un juguito. I don't like only beer.
No te vayas a ir a poner borracho solo por ese poquito.
No, no es por eso.
No, a este niño le digo. No vaya. Solo pruébalo. No, yo creo que sí. A ver. A ver. ¿Qué uva? Uva.
Ya casi no viene.
Yo como soy la última me voy a comer todo lo que sobra.
No está tan mal la ensalada. ¿Te gustan las ensaladas? ¿Esta? ¿Sí? Estaba rico, dice.
You want to try this one? Oh, Adrián, sírvase más, porque sirve muy poquito.
No me vergüenza, dice. Vergüenza. Sin pena.
Salud. Salud. Cheers.
Yeah.
Está ocupado.
Cheers.
Está ocupado con el pollo.
¿Mm?
Ya no hay, no queda uno. No, no me di cuenta, yo le estoy viendo
Let me give you some just for
Ya.
A mí me tocaba traer los regalos.
Thank you, Wendy.
Ah,
เพื่อนที่ห้องนะคะ นางมีของขวัญมาให้ด้วย
Los dos iguales.
เออ
Algo le conocen.
Pero no hay peleen, dicen.
Porque nos peleamos.
¿Qué crees? Tenía
Thank you.
Te voy a decir porque todavía.